นักเรียนบางคนเขาจะมองไม่เห็นข้อดีของตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองอะหน้าท้องใหญ่ คุณจะต้องดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า 2 วิธีเปลี่ยนคนที่แต่งตัวไม่เป็นให้กลายเป็นคนที่มั่นใจในการแต่งตัว ข้อที่ 1 คือคุณจะต้องรู้จักหุ่นของตัวเอง อย่างนักเรียนของครูเคทมาโรงเรียน private coaching เนี่ยเขาเป็นคนที่แต่งตัวไม่เป็นเลย มีเสื้อผ้าเต็มตู้ เวลาเปิดตู้เสื้อผ้ามันเนี่ยเสื้อผ้าเต็มไปหมด ไม่รู้จะใส่อะไร หยิบมาใส่กี่ครั้งก็ใส่แบบเดิมๆ มันเกิดเป็นความคิดเยอะ คุณเกียวเลยตัดสินใจมาโรงเรียนกับครูเคทนะคะ ก็คือให้ครูเคทพาไปช้อปปิ้ง
เราเริ่มที่จะออกสังคมเยอะขึ้นได้เจอเพื่อนเก่าๆอะไรอย่างนี้เราก็อยากรู้สึกว่าเปลี่ยนบุคลิกให้มันดูโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็ทำงานอย่างเดียวไม่ได้ใส่ใจเรื่องเสื้อผ้ามากตอนนี้ก็อยากจะมาสนุกกับการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยออกจาก comfort zone แล้วค่ะ ออกเลยค่ะก็กล้าที่จะลองแบบที่เราไม่เคยใส่ค่ะ
จากที่เป็นคนที่กลัวที่จะแต่งตัว เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอะหน้าท้องใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณเกียวจะใส่แต่เสื้อเชิ้ตแล้วก็เอาลงมาปิดหน้าท้อง และข้อที่ 2 คือรู้จักสไตล์ตัวเอง ในเบื้องต้นเนี่ยคุณเกียวเขาก็พอจะรู้แล้วว่าเขาเป็นคนแต่งตัวสไตล์ business look ในวันที่เราช้อปปิ้งกันเนี่ยมันก็ทำให้เขาได้เปิดโลกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาจะแต่งตัวแล้วดูดีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องปกปิดเสมอไป มันมีเทคนิคบางอย่างที่จะช่วยส่งเสริมให้เขาดูเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกภาพดี
ชัดมากเรื่องเสื้อผ้าว่าที่ซื้อมานี่ผิดหมดเลย ก็ได้ไอเดียการซื้อเสื้อผ้าจากครูเคทเยอะมากอันที่ไม่เคยคิดว่าเราจะใส่ได้ดูดีพอได้มาลองเราก็ใส่สวยเหมือนคนอื่นเมื่อก่อนไม่กล้าใส่แต่งหน้าวันนี้ perfect มากครูเคทพาไปแต่ละร้านที่แบบว่า สินค้าเขาคุณภาพดีน่าใช้ค่ะ
จริงๆแล้วคุณเกียวเนี่ยมีรูปร่างที่ดีมากๆ ถึงแม้จะอายุ 58 แล้วก็ตาม แต่คุณเกียวเป็นผู้หญิงที่มีความน่ารัก ยิ้มสวย แล้วก็ตัวสูง จุดๆเนี้ยที่นักเรียนบางคนเขาจะมองไม่เห็นข้อดีของตัวเอง เนี่ยแหละคือเหตุผลที่คุณเกียวตัดสินใจมาโรงเรียนกับครูเคท หลังจากที่เรียนไป1วันเต็มในภาคปฏิบัติ หลายๆอย่างก็เปลี่ยนแปลงคุณเกียวมีความสุขและมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
อันนี้ก็เสียดายว่ามันเรียนรู้เรื่องการแต่งตัวนี้อายุเยอะเกินไปใครที่ยังอายุไม่เยอะรีบมาลงเรียนเลยค่ะคุณจะได้ใช้ประโยชน์ได้อีกยาวนานคุ้มค่ามากขอบคุณครูเคทด้วยนะคะที่วันนี้พามาเปลี่ยนลุค
เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ครูเคทมีความสุขมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนาะวันนี้ยังเป็นเวลาของคุณที่คุณจะกลับมาดูแลตัวเองเอาพลังงานต่างๆกลับมาที่ตัวเองคุณจะรู้เลยว่าในชีวิตเนี้ยที่คุณเกิดมาเป็นลูกผู้หญิงทั้งทีเนี่ยมันมีความสุขมากกว่าที่คุณคิดจริงๆ